สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะเราจะมาดูธาตุ representative นะคะซึ่งนักศึกษาได้เรียนหัวข้อตารางธาตุในเคมีหนึ่งไปแล้วนะคะ คราวนี้ สำหรับสไลด์หน้านี้นะคะเป็นตารางธาตุที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ทีนี้ถ้าเราดูภาพรวมของตารางธาตุนะคะ การจัดเรียงนะคะของธาตุที่อยู่ในตารางธาตุนะคะเนี่ยจากไฮโดรเจนมาแล้วก็ไปเรื่อยๆโอเคไหมคะเนี่ย ไปจนกระทั่งถึง ตรงนี้นะคะตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งการจัดเรียงของธาตุในตารางธาตุนี่คือ ใช้การจัดเรียง เลขอะตอมหรือจำนวนโปรตอน นะคะซึ่งนักศึกษาจะเห็นว่าตัวที่น้อยที่สุดก็คือหนึ่งคือไฮโดรเจนแล้วก็สอง สาม สี่ไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้การจัดเรียง เลขโปรตอนหรือเลขอะตอมตัวเนี้ย หรือที่ที่ตอนที่นักศึกษาเรียนเรื่องโครงสร้างอะตอมมันเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนถูกไหมคะแต่ว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนื่องจากว่าธาตุมันเป็นกลางดังนั้นอิเล็กตรอนกับโปรตอนมันเท่ากันซึ่งจำนวนโปรตอนนี่แหละค่ะคือตัวที่เราเอาเอามาจัดเรียงนะคะเนี่ย จากเลขหนึ่งไปจนกระทั่งถึงตัวสุดท้ายของตารางธาตุ ทีนี้ทำให้เราสามารถจัดหมวดหมู่ของธาตุได้นะคะซึ่งนะนี่คือหมู่หนึ่งหมู่สองนะคะเป็นกลุ่ม A แล้วก็ไล่ลงมาเป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะเป็นกลุ่ม A หรือสำหรับตารางธาตุ แบบใหม่นะคะอาจจะเรียกเป็นเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง สองแล้วก็ไล่ลงไปตามลำดับ สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนะแล้วก็มาทีนี้ก็จะเป็น สิบสามนะนับแบบไหนก็ได้นะคะทีนี้ กลุ่มนี้นะคะคือกลุ่มที่มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นหนึ่งเป็นสองอยู่ในชั้น S นะคะนี่คืออยู่ใน P นะคะแล้วก็อยู่ใน D เป็นโลหะ transition แล้วก็อยู่ในชั้น F ซึ่งเป็นกลุ่มแลนทาไนด์ นะทีนี้ เราเรียงลำดับจากหนึ่งจากน้อยไปมากถูกไหมคะแล้วพอมาถึงตำแหน่งที่ห้าสิบหก นะคะแบเรียม อาจารย์จะเห็นว่ามีเลขอะตอมห้าสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ดที่หายไปซึ่งมัน ถูกดึงมาอยู่ข้างล่างนะดังนั้นกลุ่มที่เป็นห้าสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเอ็ดตรงนี้นะคะเราเรียกว่า inner transition นะ ขึ้นต้นด้วยตัว แอล เอ นะคะ แลน แลนทานัมฉะนั้นกลุ่มนี้ก็คือเป็น แลนทาไนด์ซีรีส์นะคะในขณะที่ ชุดข้างล่างถัดมานะคะเป็น actinide series ถูกดึงมาจากข้างในนะก็เลยเรียกว่า inner transition แล้วก็ไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะคะทีนี้ อาจารย์อยากให้เราเห็นภาพรวมของตารางธาตุก่อนนะคะ ในตารางธาตุนะคะนักศึกษาจะเห็นว่าเนี่ย เลดนะคะตะกั่วเนี่ยเลขอะตอมมันคือแปดสิบสองนะคะ ธาตุ ที่มีเลขอะตอมตั้งแต่ แปดสิบสาม เป็นต้นไปก็คือบิสมัทนะคะ ทุกตัวนะคะทุกตัวจะเป็น ธาตุกัมมันตรังสีทั้งสิ้นนะคะตั้งแต่ แปดสิบสาม เป็นต้นไปดังนั้น เลดนะคะก็คือ ธาตุที่เสถียรนะคะธาตุที่เสถียรดังนั้นเวลาที่นักศึกษาไปเรียนเรื่องธาตุกัมมันตรังสีที่เกี่ยวข้องกับ โรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะคะตัว reactor นะคะตัว nuclear reactor เนี่ย จะต้องอถูกก่อสร้างให้อยู่ใน อยู่ในอยู่ใน tank reaction ที่มีมีการทำให้คอนกรีตมันหนามากแล้วก็มี ตะกั่ว เป็นตัวหุ้มหุ้มไว้อีกทีหนึ่งนะเพราะว่ามันสามารถที่จะ ป้องกันการรั่วไหลของธาตุกัมมันตรังสีได้นะคะทีนี้ถามว่า ธาตุอื่นๆที่มีเลขอะตอมต่ำกว่า แปดสิบสอง เนี่ยเป็นธาตุกัมมันตรังสีได้ไหมเป็นนะคะเป็นแต่ว่าไม่ใช่ทุกตัวนะนักศึกษาต้องเข้าใจ concept อย่างหนึ่งว่า ธาตุกัมมันตรังสีคือธาตุที่มัน ไม่เสถียรมีพลังงานสูงฉะนั้นถ้ามันมีพลังงานสูงมันก็พยายามลดพลังงานของตัวเองลง โดยการ สลายตัวหรือการ การปลดปล่อยอนุภาคออกมานะคะเดี๋ยวนักศึกษาจะไปเรียนใน ธาตุกัมมันตรังสีในหัวข้อท้ายท้ายๆนะคะคราวนี้มาดูแนวโน้มของตารางธาตุนะคะ ถ้าเราพิจารณาในหมู่เดียวกันในหมู่เดียวกัน ขนาดของอะตอมจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ นักศึกษาทราบมาแล้วจากการเรียนโครงสร้างอะตอมนะเพราะว่ามัน มันมีระดับชั้นพลังงานเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นฉะนั้นข้างล่างขนาดก็จะใหญ่ขึ้นนะในขณะที่ ถ้าเรียงจากซ้ายไปขวา นะคะมันอยู่ในระดับพลังงานเดียวกันแต่ว่าจำนวนโปรตอนมันมากขึ้นดังนั้นในนิวเคลียสมันจึงมีแรงดึงดูดดูดดึงดูดอิเล็กตรอนข้างนอกเข้ามาใกล้มันมากขึ้นดังนั้น ขนาดนะคะขนาดของอะตอมฝั่งซ้ายจะใหญ่สุดและด้านขวาจะค่อยๆเล็กลงอันนี้นักศึกษาทราบแล้วนี้ แนวโน้มของการการเป็นโลหะหรืออโลหะนะคะ ฝั่งด้านขวาตรงนี้นะคะ จะมีแนวโน้มเป็นอะโลหะและจะความเป็นอะโลหะจะมากขึ้นมาทางขวาดังนั้นมาทางซ้ายฝั่งทางซ้ายความเป็นโลหะจะมากขึ้นและจากบนลงล่างนะคะ จากบนลงล่างความเป็นโลหะจะมากขึ้นนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ข้างล่างล่างนะคะโซนข้างล่างจะมีความเป็นโลหะมากขึ้นในขณะที่ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นอโลหะ นะคะ คราวนี้ เรามาดูนะคะสมบัติทั่วไปก่อนนะคะ โลหะนะคะโลหะนะคะ เกือบทั้งหมดนะคะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะคะ อาร์ ที คืออุณหภูมิห้องยกเว้นปรอทนะซึ่งเป็นโลหะเพียงตัวเดียวที่เป็นของเหลว นะคะโลหะจะนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดีนะคะมันสามารถตีเป็นแผ่นได้เพราะว่ามัน จากโมเดลของการอธิบาย พันธะเคมีนักศึกษา เรียนในเรื่องพันธะเคมีมาแล้วก็คือมันเป็นทะเลอิเล็กตรอน ฉะนั้นนิวเคลียสมันทะเลอิเล็กตรอนอยู่ในนิวเคลียส ดังนั้นอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลาพอมันเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลาอยู่ในอยู่ในนั้นนะคะ มันก็จะสามารถนำไฟฟ้าได้นำความร้อนได้ และมันสามารถตีเป็นแผ่นได้มันเพราะอิเล็กตรอนมันมันเคลื่อนที่ได้ถูกไหมคะ ดังนั้นสามารถตีเป็นแผ่นได้นะคะ อันนี้สารประกอบออกไซด์ของโลหะจะมีความเป็นเบสนะเป็นเบส และถ้ามันเกิดปฏิกิริยานะคะ เลข oxidation number ของมันจะมีค่าเป็นบวก ในขณะที่ ionization กับ electron affinity จะมีค่าต่ำนะคะ แล้วถ้าโลหะทำปฏิกิริยากับอะโลหะนะมักจะเกิดเป็นพันธะไอออนิก คราวนี้มาดูสมบัติทั่วไปของอะโลหะ นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะอะโลหะส่วนใหญ่จะเป็นของแข็งหรือเป็นแก๊ส จะมีเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะคือโบรมีน ที่เป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง นะอะโลหะจะนำไฟฟ้ากับนำความร้อนไม่ค่อยดี นะสารประกอบออกไซด์ของมันจะมีฤทธิ์เป็นกรด ในขณะที่ถ้ามันเกิดเป็นสารประกอบนะคะเลขออกซิเดชันของมันนะคะสามารถเป็นได้ทั้งลบทั้งบวกนะคะขึ้นอยู่กับว่ามันไปจับกับ โลหะหรืออะโลหะที่มีค่า electronegativity เป็นอย่างไร ถ้ามันไปจับกับโลหะนะคะ ตัวอะโลหะตัวมันเองจะมี oxidation number เป็นลบนะ ในขณะที่นะคะถ้าอะโลหะไปจับกับอะโลหะด้วยกันเองนะคะ oxidation number จะขึ้นค่ากับ electronegativity นะคะธาตุที่มี อี เอ็น หรือ electronegativity สูงกว่านะจะมีเลข oxidation number เป็นลบนะคะค่า ionization แล้วก็ electron affinity นะคะจะมีค่าสูงนะเมื่อเทียบกับโลหะ คราวนี้มาดูกึ่งโลหะนะคะกึ่งโลหะ นะคะกึ่งโลหะนะคะก็จะนำไฟฟ้าได้เหมือนกันแต่น้อยกว่าโลหะนะแต่มากกว่าอะโลหะ สารประกอบออกไซด์ของกึ่งโลหะจะเป็นกลางนะซึ่งเราบางทีเราเรียกสั้นๆว่าเป็น amphoteric ค่ะ มันสามารถเกิดสารประกอบได้ทั้งโลหะ และอะโลหะนะคะและ oxidation number ของกึ่งโลหะจะเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบ นะขึ้นอยู่ว่ามันไปจับกับใคร ส่วนค่า ionization กับ electron affinity จะอยู่กึ่งกลางระหว่างโลหะกับอะโลหะ นะคะ อันนี้ก่อนที่อาจารย์จะไปดูที่ให้เราดูที่ไฮโดรเจนนะเราจะย้อนกลับมาดูที่ตารางธาตุอีกนิดหนึ่งนะคะ ตารางธาตุนะคะ กลุ่มหมู่หนึ่งตัวนี้ นะคะ เราสามารถเรียกชื่อมันอีกอย่างหนึ่งว่าเป็น โลหะอัลคาไลน์นะคะหรือ alkaline metal นะคะคือที่มันเรียกว่า alkaline metal นะคะก็เพราะว่าออกไซด์ของมันเนี่ยมีฤทธิ์เป็นเบสนะเบสก็คืออัลคาไลน์ หมู่สองนะคะ มีชื่อเล่นนะคะสามารถเรียกได้ว่า alkaline earth นะเป็นสีออกส้มๆมาทางนี้ คราวนี้นะ ฝั่งขวาด้านนี้เป็นอะโลหะเป็นอะโลหะ อันนี้หมู่แปดใช่ไหมคะเรียกว่านะคะ inert นะ inert gas หรือ noble gas นะคะตัวนี้นะนี่คือตัวนี้ หมู่เจ็ดนะคะหมู่เจ็ดสามารถเรียกชื่อว่าเป็นฮาโลเจนก็ได้นะคะฮาโลเจนในขณะที่หมู่หกนะคะหมู่หก นะคะเรียก ชาลโคเจนนะคะในนี้ไม่มีแสดงนะคะพูดรวมๆว่าเป็น non metal ทั้งหมดเป็น non metal แต่หมู่หกสามารถเรียกว่าเป็นชาลโคเจนก็ได้ คราวนี้ วันนี้นี่คือโลหะหมู่หนึ่งหมู่สองนี่เป็นโลหะ transition นะอันนี้เป็นอะโลหะ นะแล้วกึ่งโลหะนะกึ่งโลหะก็จะอยู่ตรง ชายแดนนะคะระหว่างโลหะกับอะโลหะนะคะมีใครบ้างนะคะ มีตัวที่ label สีฟ้าไว้ นะคะเห็นไหม label สีฟ้า นะคะ อ่าคราวนี้เรามาดูตัวแรกนะคะไฮโดรเจนนะคะมีเลขอะตอมเป็นหนึ่งการจัดเรียงอิเล็กตรอนของมันคือ หนึ่ง เอส หนึ่ง นะคะไฮโดรเจนเนี่ยเป็นแก๊สไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ ลักษณะของไฮโดรเจนก็คือมันจะจะทำให้ติดไฟมันมาทำมันมันเกิดการระเบิดได้นะ มันจะติดไฟในขณะที่ออกซิเจนเนี่ย แก๊สออกซิเจนเนี่ยช่วยให้ไฟติดนะในขณะที่ไฮโดรเจนเนี่ย มันติดไฟนะคะดังนั้นเวลาที่มีการระเบิดรุนแรงนะคะ แก๊สที่เกิดขึ้นจะเป็นแก๊สไฮโดรเจนจึงทำให้มันเกิดการระเบิดรุนแรงนะคะ โอเคทีนี้ ไฮโดรเจนนะคะ จะมีลักษณะคล้ายหมู่หนึ่งนะคะหมู่ หนึ่ง เอ เพราะว่ามีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง และสามารถเกิดเป็น H บวกได้เลขออกซิเจนเป็นบวกหนึ่ง เห็นไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีลักษณะคล้ายหมู่เจ็ดนะคะเพราะว่ามันสามารถเกิดเป็นไฮไดรด์ได้ ดังนั้นในตารางธาตุนะคะสำหรับตัวอย่างตารางธาตุที่อาจารย์ยกมา ไฮโดรเจนจะอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งนะคะแต่หนังสือบางเล่มนะคะ ไฮโดรเจนจะอยู่ที่ตรงนี้ นะเป็นได้ทั้งคู่ว่ามีลักษณะที่คล้ายหมู่หนึ่งกับหมู่เจ็ดนะคะ คราวนี้ นะคะ ไฮโดรเจนนะคะมีไอโซโทปนะคะมีอยู่สามตัวนะคะตัวหนึ่งคือไฮโดรเจน ปกตินะคะตัวถัดมา เรียกว่าดิวเทเรียมนะคะสัญลักษณ์ก็คือเป็น D ส่วนตัวสุดท้ายคือทริเทียมนะคะสัญลักษณ์เป็น T นะคะ คราวนี้ประโยชน์นะคะประโยชน์นะคะ ของสารประกอบไฮโดรเจนที่เป็นประโยชน์นะคะน้ำในส่วนของน้ำเนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตนะคะสิ่งมีชีวิตทุกอย่างต้องประกอบด้วยน้ำและเอาไปใช้ประโยชน์มากมายนะคะคราวนี้มาดูประโยชน์ของ น้ำที่เป็นไอโซโทปนะคะซึ่งตัวดิวเทเรียมเนี่ยมันหนักกว่าน้ำธรรมดาถูกไหมคะจึงเรียกว่า heavy water นะคือน้ำที่มันหนักนะซึ่งน้ำตัวนี้นะคะมันมีประโยชน์ก็คือไปเป็นน้ำหล่อเย็นในเครื่องเตาปฏิกรณ์ปรมาณูเพราะมันสามารถดูดซับนิวตรอนได้นะคะในกรณีที่มันเกิดการ leak หรือเกิดการระเบิดหรืออุบัติเหตุอะไรก็ตามในโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะคะน้ำนะน้ำก็จะสามารถดูดซับนิวตรอนได้นะในขณะเดียวกันนะคะเวลาที่เขาสร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก็จะไปสร้างใกล้ๆน้ำใกล้ทะเลสาบหรือใกล้ทะเลโอเคไหมคะถ้าเกิดมีอุบัติเหตุหรือการรั่วไหลอะไรออกมาก็คือจะน้ำน้ำในในที่ล้อมรอบในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นก็คือจะสามารถดูดซับนิวตรอนหรืออนุภาคต่างๆได้นะคะดังนั้นถ้าในกรณีที่มีการรั่วไหลของธาตุกัมมันตรังสีหรืออนุภาคต่างๆนะคะสัตว์ทะเลที่อยู่ในในแถบที่มีโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์ก็จะได้รับผลกระทบนะก็คือเกิดการกลายพันธุ์นะคะเกิด mutation นี้มาดูประโยชน์อันถัดมานะคะตัวไฮโดรเจนนะคะมีประโยชน์มากเลยนะก็คือการนำไปเตรียมแอมโมเนียนะซึ่งเอาไนโตรเจนทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนโดยใช้ตัวเร่งนะคะที่อุณหภูมิสูงนะแล้วก็ใช้ความดันสูงมากเกิดแอมโมเนียเกิดขึ้นนะจริงสมการนี้เป็นสมการที่เป็นสมดุลเคมีนะคะไปข้างหน้าและย้อนกลับแต่ว่าในการสังเคราะห์แอมโมเนียนะคะซึ่งเราเรียกว่ากระบวนการฮาเบอร์เนี่ยจะมีการใช้สมดุลเคมีเข้าไปช่วยที่จะทำให้สามารถได้ผลิตภัณฑ์จำนวนมากๆนะคะซึ่ง delta H ของการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่คายพลังงานซึ่งกระบวนการฮาเบอร์เนี่ยมีประโยชน์มากนะคะและแอมโมเนียก็ไปใช้เยอะมากจากกระบวนการนี้นะคะคราวนี้ประโยชน์ของไฮโดรเจนนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือเอาไปเตรียมโลหะไฮไดรด์นะคะไฮไดรด์คือตัวเรียกที่เป็น H ลบโอเคไหมคะซึ่งไฮโดรเจนที่ไปเตรียมโลหะไฮไดรด์นะก็คือเอาไปทำปฏิกิริยากับโลหะหมู่หนึ่งกับหมู่สองที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาแค่ลิเธียมกับแคลเซียมนะคะเกิดเป็นไฮไดรด์ซึ่งตัวนี้นะคะพอมันมันไปอยู่ในมันไปอยู่ใน reaction นะคะลิเธียมมันเป็นบวกถูกไหมคะดังนั้นไฮโดรเจนก็จะเป็นลบลบตัวนี้นะคะมันเป็นเบสที่แรงมากสามารถไป abstract โปรตอนซึ่งบางทีเอาไปใช้ประโยชน์เยอะในเคมีอินทรีย์สังเคราะห์หรือในกรณีที่สังเคราะห์ยาบางตัวนะคะอันนี้มาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างอันนี้ไม่ได้ไปสังเคราะห์ยานะคะแต่ว่าให้ให้ดูว่าลิเธียมไฮไดรด์เนี่ยมันเป็น reducing reducing ที่แรงมากนะคะจนสามารถที่จะนำไปเตรียมไทเทเนียมนะคะให้เป็นไทเทเนียมบริสุทธิ์ได้นะคะซึ่งเป็น reducing ที่แรงมากๆเลยนะคะ